สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OnigaHorror รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับโปรไฟล์ของผีทุกตน และความลี้ลับทั่วโลก
ค่ะ สวัสดีค่ะ เคยได้ยินคำขู่สมัยก่อนไหมคะ ที่ว่าอย่าชี้รุ้งกินน้ำเดี๋ยวนิ้วกุดนะคะ
อ๋อเคยสิครับ ตอนเด็กๆ โดนห้ามประจำเลย
ใช่ไหมคะ แต่เรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้จบแค่คำขู่เฉยๆนะคะ เพราะว่ากันว่าลึกลงไปในป่าเนี่ยอาจจะมีอสูรกายขาเดียวรออยู่ รอจะมาจัดการกับนิ้วของเรา
โห จริงเหรอครับ อสูรกายที่ว่านี่ ใช่กองกอยหรือเปล่าครับ ที่เป็นผีป่าขาเดียวในตำนานอ่ะ
ใช่เลยค่ะกองกอยนี่แหละ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของมันกัน
น่าสนใจมากครับ เล่าเลยครับ ลักษณะมันเป็นยังไง
ตามที่เขาเล่าๆกันมานะคะ กองกอยเนี่ยจะคล้ายๆเด็กตัวเล็กๆค่ะ หรือไม่ก็เหมือนลิง แต่จะผอมโซมากๆเลยนะ ผิวหนังก็จะเหี่ยวๆหน่อยสีคล้ำๆแต่จุดเด่นสุดๆของมันเลยคือ
ครับ
มันมีขาแค่ข้างเดียวค่ะ
หา ขาเดียว แล้วมันเคลื่อนไหวยังไงล่ะครับนั่น
มันจะกระโดดเอาค่ะ กระโดดหย่องหย่องหย่องไปด้วยขาเดียวนั่นแหละ เขาว่ากันว่าเสียงกระโดดของมันจะดังก้องกอย ก้องกอย
อ๋อ ที่มาของชื่อนี้เองก้องกอย
ใช่ค่ะ ก็เลยเรียกกันว่ากองกอย แล้วมันไม่ได้อยู่ทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่จะเจอในป่าลึกมากๆเลย
ป่าลึกแถวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
มักจะอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำค่ะ อย่างพวกลำธารหนองบึงอะไรแบบนี้ แล้วก็อ๋อมันหากินตอนกลางคืนนะคะ กลางวันไม่ค่อยเจอตัว
อืม แค่ขาเดียวก็น่ากลัวแล้วนะ แต่ที่ได้ยินมาคือพฤติกรรมมันน่ากลัวกว่านั้นอีก โดยเฉพาะเรื่องดูดเลือด
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่ากลัวสุด คือมันจะย่องเข้ามาตอนคนนอนหลับในป่าค่ะ
ครับ
แล้วก็จะใช้ปากมันพิเศษนะคะ ว่ากันว่าเป็นท่อยาวๆเหมือนหลอดเลย จ่อเข้าไปที่นิ้วโป้งเท้าแล้วก็
แล้วก็
ดูดเลือดกินเลยค่ะ เสียงดังจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลยนะคะ
โอ้ขนลุกเลยครับ แค่คิดตามก็น่ากลัวแล้ว แล้วคนที่โดนดูดเลือดนี่จะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อาจจะตัวซีดอ่อนเพลียไปเลยค่ะ หรือถ้าโดนดูดไปเยอะๆเนี่ยบางทีก็ถึงตายได้เลยนะคะ
ถึงตายเลยเหรอครับ
ค่ะ ตำนานส่วนใหญ่บอกว่ามันมักจะเล่นงานคนที่ไปทำผิดกฎของป่า หรือว่าบังเอิญไปพักในที่ของมันพอดี
เหมือนเป็นการลงโทษหรือเตือนอะไรแบบนั้นนะครับ
ประมาณนั้นค่ะ เหมือนกับว่าใครไม่เคารพป่า ไม่เคารพเจ้าที่ก็อาจจะเจอกองกอยได้
ครับ แล้วผมเคยได้ยินมาอีกว่า บางทีเขาพูดถึงผีโพงด้วย มันเกี่ยวกันไหมครับกับกองกอยเนี่ย
อ๋อเรื่องผีโพง อันนี้น่าสนใจค่ะ คือบางท้องที่เนี่ยเขาก็เชื่อว่ากองกอยกับผีโพง ผีโพงนี่คือผีป่าอีกแบบที่จมูกเรืองแสงได้ แล้วก็ตัวเหม็นๆหน่อย
อืม ครับ
ค่ะเขาว่าอาจจะเป็นแบบผีตระกูลเดียวกัน หรืออาจจะเป็นตัวเดียวกันเลย แต่เรียกคนละชื่อแล้วแต่พื้นที่ไปค่ะ ก็ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนเท่าไหร่
เข้าใจครับ ด้วยความที่มันน่ากลัวขนาดนี้ คนสมัยก่อนที่ต้องเข้าป่าบ่อยๆ อย่างพรานหรือคนเดินทาง เขาต้องมีวิธีป้องกันตัวแน่ ๆ เลย
มีแน่นอนค่ะเป็นกฎเหล็กของคนเดินป่าเลยนะ คือเวลานอนในป่าห้ามนอนแบบปล่อยนิ้วเท้าโล่งๆต้องนอนไขว้ขาค่ะ
อ้าวแล้วต้องทำยังไงครับ
หรือไม่ก็เอานิ้วเท้ามาซ้อนๆกันไว้ เชื่อว่าทำแบบนี้กองกอยมันจะหานิ้วโป้งเท้าไม่เจอแล้วก็ดูดเลือดไม่ได้
อ๋อ เป็นวิธีซ่อนนิ้วโป้งเท้า
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือถ้ากลางคืนได้ยินเสียงแปลกๆ หรือเหมือนมีคนมาเรียกชื่อ ห้ามขานรับเด็ดขาด
เพราะอาจจะเป็นเสียงกองกอย
อาจจะใช่ค่ะ หรือเป็นผีอื่นก็ได้ ห้ามทัก ห้ามขานเลย
โอ้โห มีเรื่องเล่าจากพรานเก่าคนหนึ่งเลยครับ เขาว่าเคยเจอคืนหนึ่งเผลอหลับไป ไม่ได้ไขว้ขาไว้
ค่ะ
ตกดึกได้ยินเสียง ก้องกอย ก้องกอย ดังเข้ามาเรื่อยๆ จนมาหยุดข้างๆที่นอนเลย เขาบอกว่ากลัวจนตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าขยับเลยครับ
แล้วเป็นไงต่อคะ
โชคดีที่เสียงมันค่อยๆ ห่างออกไปเอง แต่พอเช้าตื่นมาเท่านั้นแหละครับ เจอแต่รอยเท้าเล็กๆ ข้างเดียวเต็มไปหมดรอบที่นอนเลย
โห รอดมาได้ก็บุญแล้วนะคะ เป็นเรื่องเล่าที่ได้ยินบ่อยจริงๆ สะท้อนความกลัวได้ชัดเลย แต่ถ้าเราลองมองอีกมุมหนึ่งล่ะคะ
มุมไหนครับ
มุมคติชนวิทยาค่ะ เรื่องกองกอยเนี่ยบางทีมันอาจจะมีอะไรลึกกว่าแค่เรื่องผีดูดเลือดได้ด้วยนะคะ
คติชนวิทยา หมายความว่ายังไงครับ คือกองกอยอาจจะไม่มีจริง แต่เป็นแค่เรื่องแต่ง แล้วมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องชี้รุ้งแล้วนิ้วกุดที่เราพูดตอนแรกได้ยังไงครับ
ก็เป็นไปได้นะคะ ลองคิดดูว่าคำขู่เรื่องนิ้วกุดเพราะชีรุ้งนะคะ มันค่อนข้างจับต้องยากใช่ไหมคะ เป็นนามธรรม
ครับ ก็แค่คำขู่
คนโบราณก็อาจจะแบบสร้างเรื่องกองกอยขึ้นมา เพื่อให้คำสาปหรือบทลงโทษนั้นมันดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาค่ะ ให้มันน่ากลัวแบบเห็นภาพชัด
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือแทนที่จะบอกว่านิ้วจะกุดลอยๆ ก็สร้างเรื่องผีขาเดียวขึ้นมาเลยว่ามันจะมาดูดเลือดที่นิ้วเท้านี่แหละ จนนิ้วเน่าแล้วก็กุดไปเอง
ๆ ใช่เลยค่ะ แบบนี้เด็กๆ หรือชาวบ้านก็จะกลัวจริงๆ จังๆ ไม่กล้าไปชี้รุ้งไงคะ
แสดงว่าเรื่องผีพวกนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องงมงายเสมอไปสินะครับ มันมีมิติทางสังคมวัฒนธรรมซ่อนอยู่ด้วย
ถูกต้องค่ะ มันคือกุศโลบายอย่างหนึ่ง เป็นความฉลาดของคนสมัยก่อนเลยนะคะ ที่ใช้เรื่องน่ากลัวๆเนี่ย มาเป็นเครื่องมือย้ำข้อห้าม หรือสอนบางอย่างทางอ้อม
ครับ
อย่างการสอนให้เคารพธรรมชาติ เคารพปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ พอทำให้คำขู่มันน่ากลัวแบบจับต้องได้ ผ่านตัวกองกอย คนก็จะเชื่อฟังง่ายขึ้น ทำตามข้อห้ามมากขึ้น
ลึกซึ้งมากเลยครับทำให้เห็นเลยว่าตำนานกองกอยนี่มันเป็นมากกว่าเรื่องสยองขวัญจริง ๆ แต่สะท้อนความเชื่อภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาถ่ายทอดกันมา
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องกองกอยนี่ก็เป็นทั้งเรื่องผี เรื่องลี้ลับ แล้วก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่แฝงบทเรียนไว้ด้วย
แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่ากองกอยมีตัวตนอยู่จริงในป่าลึกไหม หรือเป็นแค่กุศโลบายที่ยังคงความขลังมาถึงทุกวันนี้
นั่นสินะคะ
สำหรับวันนี้ OnigaHorror โปรไฟล์ผี ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ